เมื่อมีตำรวจคนหนึ่งที่พบว่าตัวเองเนี่ยหดหู่อ่อนแอกำลังตกอยู่ในสภาวะ ซึมเศร้า ความ masculinity เนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าออกมายอมรับ ไม่กล้าพูดว่าฉันอ่อนแอนะ ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันต้องการการช่วยเหลือ ฉันต้องการการรักษา เอ่อมันทำให้ความ masculinity เนี่ยครับทำให้ทำให้ทัศนคติของคนในองค์กรเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับ คำว่าอ่อนแอคำว่าซึมเศร้าทำให้คนที่ อ่อนแอหรือซึมเศร้าเนี่ยเขาเองเนี่ยไม่กล้าที่จะออกมายอมรับว่า ใครสักคนช่วยฟังฉันหน่อย ใครก็ได้ช่วยให้คำปรึกษาฉันหน่อยหรือว่าฉัน หรือว่าแม้แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะยอมรับเพราะว่าไม่มีใครอยากจะเป็นผู้แพ้ไม่มีใครอยากจะบอกว่าฉันอ่อนแอเพราะว่าเราอยู่ในสังคมที่ ทุกคนต้องการเป็นฮีโร่ทุกคนต้องการเป็นวีรบุรุษ ภาพลักษณ์ของตำรวจเนี่ยถึงแม้ว่าจะดูแข็งแกร่งจะดูแข็งแกร่ง มีหน้าที่ที่จะต้องคอยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน แต่ก็อย่าลืมครับว่าเขาเหล่านั้นก็เป็นคนเป็นมนุษย์เหมือนเรา จิตใจของเขาก็เหมือนจิตใจของเรา อะไรที่มันเครียดมากไป อะไรที่มันไม่ไหวก็ต้องควรได้รับการระบายควรได้รับการแก้ไขที่ถูกต้อง